กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งเข้าไปตัดฟืนอยู่ในป่า เผอิญเขาได้ทำขวานตกลงไปในแม่น้ำ เขาจึงได้พูดว่า โถโถโถ ทำยังไงดี ว่ายน้ำก็ไม่เป็น ชายตัดฟืนได้ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ริมสระ เพราะเขาไม่มีเครื่องมือทำมาหากินอีก เทพารักษ์ที่อยู่ใกล้ๆ อดสงสารไม่ได้จึงมาปรากฏกายให้เห็น แล้วเอื้อมมือลงไปในสระน้ำ คว้าขวานเล่มหนึ่งส่งให้คนตัดฟืน คนตัดฟืนจึงบอกว่า โอ้ท่าน นั่นมันขวานทองไม่ใช่ขวานของข้าหรอก ชายตัดฟืนไม่ยอมรับ เทพารักษ์จึงงมขวานขึ้นมาอีกเล่มหนึ่ง คนตัดฟืนยังได้บอกอีกว่า โอ้ท่าน นี่มันก็ไม่ใช่ขวานของข้า ขวานของข้าเป็นเล่มเล็กธรรมดา ไม่ใช่ขวานเงินไม่ใช่ขวานทอง เทพารักษ์จึงได้พูดว่า เจ้าเป็นคนดี เจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ คนอย่างเจ้าหายากนัก อ้าว งั้นข้าให้ขวานเงินขวานทองเป็นรางวัลแก่เจ้าก็แล้วกัน กล่าวเสร็จ เทพารักษ์ก็ได้หายตัวไป คนตัดฟืนนำขวานเงินขวานทองกลับบ้าน พบใครก็อวดให้ชม และได้เล่าว่าได้มาอย่างไร ท่านเทวดานะ ท่านใจดีมากเลย แค่ข้าร้องไห้เดี๋ยวเดียว ท่านก็ลงไปงมขวานให้ข้าเลย พร้อมกับให้ขวานเงินขวานทองแก่ข้ามาด้วยล่ะ เพื่อนบ้านคนหนึ่งอยากได้บ้าง จึงเข้าไปในป่า ทำทีว่าไปหาฟืน แล้วก็โยนขวานตนเองทิ้งไป จึงมานั่งร้องไห้ ท่านเทพารักษ์จึงมางมขวานให้เช่นเดิม ท่านเทพารักษ์จึงถามว่า นี่ใช่ขวานของท่านไหม ชายผู้นั้นตอบว่า ใช่ใช่ นั่นขวานของข้าเอง ท่านเทพารักษ์พูดว่า เจ้าเป็นคนขี้โกงไม่น่าคบ พูดแล้วเทพารักษ์ก็ได้หายไปพร้อมกับขวานทอง และเพื่อนบ้านคนนั้นก็ไม่ได้รับขวานที่ทำตกในน้ำกลับคืนมาอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย วันนี้ก็ขอจบการเล่านิทานเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ